เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะกองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ทุกท่านพบกันสองทุ่ม โดยประมาณก็จะเอาธรรมะมาเล่าให้พวกเราฟังนะประกอบกับเรื่องราวที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ กับชีวิตของพวกเราทุกคนเพื่อความเป็นสัมมาทิฏฐิหรือว่า เข้าใจแล้วก็เห็นโลกและชีวิตนี้ตรงตามความเป็นจริงนะเรียนรู้กันไป ศึกษากันไปในฐานะของนั่นแหละนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเราก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา คุณครูแม่ใหญ่กันทุกๆคนเลยดังนั้นก็ ต้องทำความเข้าใจกันให้ดีว่าแต่ละวัน ที่ผ่านไปนั้นชีวิตของเราได้สร้างคุณค่าเพิ่มขึ้น ให้กับตัวของเรามากแค่ไหนนะ วันนี้ เป็นวันที่สิบ พฤษภาคม เมื่อนับย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีก่อน ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมนะที่ว่า เกิดไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์เราคงอาจจะเคยได้ยินเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่มาของเขาเรียกว่าเป็นวันปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติเพราะว่าเหตุการณ์นั้นนะทำให้เกิด ไอ้เรื่องนี้ขึ้นมาก็คือตั้งวันนี้นั่นแหละที่ครบรอบ ไฟไหม้นะนะเพื่อให้เตือนว่า ให้ในการทำงานเนี่ยทุกๆคนก็ต้องมีความปลอดภัยกันก็เลย เห็นเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเขามีเตือนขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะเลยยก เรื่องนี้อยากจะมาพูดกับเรานิดหนึ่งว่าในการใช้ชีวิตให้ได้ปลอดภัยนั่นแหละในฐานะแห่งความเป็นนักสร้างบารมีแล้วก็บุคคลทั่วไป เราควรที่จะปฏิบัติตัวอะไรกันยังไงรวมถึงธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้ไว้ด้วย ถ้าเกิดพูดกันในฐานะแห่งความเป็นพุทธศาสนิกชน หนทางที่ปลอดภัยมากที่สุดเลยซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส สอนเอาไว้ก็คือมรรคมีองค์แปด แล้วก็มรรคมีองค์แปดนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราหมดกิเลสเข้าไปสู่สภาวะแห่งความเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยนะดังนั้นเนี่ยสภาวะนั้นคือปลอดภัยที่สุดเพราะหลุด ออกไปจาก สังสารวัฏนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่า เรายังมีกิเลสอยู่ล่ะอย่างเช่นพวกเราเนี่ย ก็ต้องอาศัยอย่างอื่นมาประกอบกัน รวมถึงธรรมะข้อหนึ่งซึ่งเราเองเนี่ยหลวงพี่เชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยกันดีเพราะหลวงพี่พูดอยู่บ่อยว่าการดำรงชีวิตในฐานะแห่งความเป็นชาวพุทธเราต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทตรงนี้แหละก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเพราะ ความไม่ประมาทนั้นจะทำให้เราเองมีสติ ในการก้าวเดินกันต่อไปต่อแตะต่อแตะกันแบบนี้นะเราเป็นนักสร้างบารมี ฝึกหัดก็ค่อยๆเดินต่อแตะต่อแตะไปตรงนี้ ระมัดระวังใน แต่ละก้าว ไปทีละหน่อยเนี่ยโดยเฉพาะเป็นหมู่ เป็นคณะเดียวกันอย่างพวกเราเนี่ย แพ็กกันเป็นทีมนะเดินกันไปเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยเหมือนต้นไม้ถ้าอยู่รวมกันเป็นกอใหญ่ๆเนี่ยปลอดภัยมีลมแรงมาอะไรอย่างเช่นตอนนี้ฟ้ากำลังผ่าอยู่ข้างหลังหลวงพี่เนี่ยเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างเนี่ยนะเพราะว่า ฝนมันตก แรงอยู่พอสมควรเหมือนกันดังนั้นก็รักษาสุขภาพ กันด้วยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของความไม่ประมาทว่า เราในฐานะนักสร้างบารมี ชีวิตเนี้ย ในฐานะแห่งความเป็นนักสร้างบารมีต้องดูแลให้ดีนะเพราะว่าชีวิตเรามีคุณค่าเหลือเกินบอกไปวันก่อนว่า แม้แต่เทวดาเขาก็แบบอิจฉานะสภาวะแห่งความเป็นมนุษย์ของพวกเรานี่แหละเพราะเขาได้แค่อนุโมทนาแต่เราเองเนี่ย ลงมือทำบุญได้แบบเต็มๆนะลงมือได้เองรับ เน้นๆเลยแล้วกันนะแล้วก็ ภูมิเทวาอากาศเทวาอะไรแถวๆเนี้ยเขาก็อนุโมทนานะกับสิ่งที่เราทำรวมถึงถ้าใครที่ ปฏิบัติธรรมดีๆรักษาศีลดีๆเนี่ยจะสว่างสว่างเสร็จเขาก็จะมาทำความเคารพ ยกย่องในความเป็นนักสร้างบารมีของพวกเรานั่นแหละ ดังนั้นเส้นทางตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องถือว่าดีงามในฐานะแห่งความเป็น ชาวพุทธแต่ถ้าเกิดว่าคนโดยทั่วๆไป เขาไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยตาแม้แต่เราเองก็ตามแต่เนี่ยนะแต่เราเองเนี่ย สัมผัส อาการของบุญด้วยใจรวมถึงมีประสบการณ์ในการเจริญสมาธิภาวนาในระดับหนึ่ง เราเชื่อในตรงนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นศรัทธาเนี่ยนะ โดยเฉพาะศรัทธาตัวที่เรียกว่าศรัทธาในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเราเองก็ ฝึกตัว แบบนั้นส่วนบุคคลอื่นเขาจะไม่เชื่อหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปโดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้ ต้องบอกว่าวัดใจวัดศรัทธากับ คนที่นับถือพระพุทธศาสนาโดยทั่วไปด้วยนะทำไมถึงต้องพูดคำนี้ เนื่องจากข่าวคราวพอมันเกี่ยวกับพระขึ้นมาเนี่ยแม้จะมีข่าวดี ขึ้นมาแต่คนเนี่ยก็จะสนใจอยู่กันแค่ว่าข่าวที่ ร้ายๆอะไรแบบนี้นะเพราะรู้สึกว่ามันน่าติดตาม มันก็ไม่แปลกเคยบอกพวกเราไปแล้วว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยคุ้นเคยอยู่กับกิเลสดังนั้นอารมณ์อะไรแรงๆเนี่ยซึ่งกิเลสมันสามารถจะฟูฟ่องได้ดีเนี่ยเราจะชอบแบบนั้นเพราะเราคุ้นอยู่กับ กิเลสเหมือนปลาคุ้นอยู่กับน้ำอันนี้คือวิสัยของมนุษย์โดยทั่วๆไปแต่เราเองเป็นนักสร้างบารมี เราอยากที่จะฉีก ตัวออกจาก ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะแล้วทำยังไงเอ่ยฉีกขึ้นมาเพื่อให้ตัวของเราเองนั้นเนี่ย มีคุณค่า ให้เทวดาเขาอนุโมทนา รวมถึงบุคคลทั่วๆไปที่เขาอยู่ในโลกนี้ด้วยอยากจะให้พวกเราเนี่ยแหละเป็น เพื่อนแท้เมื่อวานก็บอกไปแล้วนะว่า ฝึกตัวจนตัวเราเป็นที่รักใครก็อยากจะเข้าใกล้ อยู่ใกล้เราแล้วรู้สึกว่าปลอดภัย คืออย่างเราเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรคุณสมบัตินะพอเจออย่างพวกเราที่ว่าเป็นมิตรแท้นี่ก็ต้องไม่ไม่ระแวง คือเจอพวกเราเสร็จไม่มีความระแวงเลยเชื่อใจ ไม่ระแวง พึ่งพาได้นี่คือคุณลักษณะที่เราเองจำเป็นจะต้องฝึก สั่งสมกันไปก็ไม่ต้องเครียดอะไรนะเป็นเรื่องที่เราต้องฝึก เป็นภาพที่อยู่ในใจของพวกเราไว้ก่อน ทำไมถึงอยากจะให้พวกเรามีภาพเหล่านั้นไว้ในใจเพราะ ภาพในใจนี่แหละจะทำให้เราเองค่อยๆปรับ จนกลายมาเป็น คนที่อยู่ในภาพในใจเรานั้นเพราะมนุษย์เองเนี่ยต้องหมั่นบอกตัวเองว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรกันยังไง ส่วนใหญ่คนในโลกก็อยากจะสุขสบายกันไป พวกเราเองรู้ว่าความสุขสบายทั้งโลกนี้ต้องการไหมก็ต้องการนะนะแต่ในขณะเดียวกันก็คือ เราหวังผลปรารถนาให้อยู่ในโลกนี้ด้วยการที่ว่าไม่ทุกข์ นี่คือมุมมองของพวกเราเพราะว่าเป็นนักสร้างบารมีเนี่ยขอไม่ทุกข์ถือว่าสุขแล้วแค่มีอารมณ์เฉยๆในการนั่งเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยนะ ดินฟ้าอากาศฝนฟ้าจะตกฟ้าร้องเปรี้ยงปร้างอะไรก็ไม่หวั่นไม่อะไรทั้งนั้นนะเราก็มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว วางเฉยแม้จะมีเรื่องราวต่างๆที่มากระทบ เรื่องลบๆมากระทบแล้วเฉยได้ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะเรื่องบวกๆมากระทบแล้วเฉยได้นี่อันนี้ถือว่าเป็นขั้นสุดแหละดังนั้นเนี่ยเราเองก็ค่อยๆฝึกกันไปใน เส้นทางตรงนี้นี่คือภาพในใจที่อยากจะ ให้พวกเราได้มีรวมถึงมาทำความเข้าใจไปด้วย การมอง ชีวิตของนักสร้างบารมีให้เข้าใจเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะเพราะยิ่งยุคสมัยนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ว่าโลกอยู่ในช่วงที่ ถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของ พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในโซนนี้นะ ถามว่าทำไมถึงบอกว่าในโซนนี้โซนแถวๆบ้านเรานี่เป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนารุ่งเรืองมาก่อนตั้งแต่ในสมัยโบราณแต่พออยู่ในพื้นที่มานานเนี่ยจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไปแล้วเนี่ย คนก็จะมีความคุ้นเคยไปและบางที ดูเบาไปนิดหนึ่งคือให้ความสำคัญน้อยไปกับ ความเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็พอไปเรียนตำราฝั่งตะวันตกมากยิ่งขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะก็จะแบบอืม โอ้โหต้องเอาความรู้แบบนั้นสิซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วตอนนี้มันกลับกันนะนะ ในเชิงของการเรียนศึกษานักวิชาการทางฝั่งตะวันตกเขากลับ หันมามองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณทางฝั่งของตะวันออกแถวๆบ้านเรานี่แหละเพราะว่ามีความลึกซึ้งมีความละเอียด ถามว่าละเอียดลึกซึ้งเพราะอะไร เพราะใจของเรามันละเอียด ลึกซึ้งเนื่องจากว่าอิงอยู่กับ วิถีธรรมแห่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งกระจายอยู่ตามพื้นที่แถวๆนี้นะ แต่ว่าจะหาคนที่มีปัญญาแบบพวกเราเนี่ยที่ตั้งใจมาฝึกฝนอบรมตัวเอง มันยากนะมันมีอยู่กลุ่มอย่างพวกเราเนี่ยถือว่ามีเยอะไหม จะว่าเยอะก็เยอะนะถ้าจะเทียบกับ จำนวนคนที่อยู่แถวนี้จะว่าน้อยมันก็น้อยนั่นแหละดังนั้นก็เราก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วกันกับความเห็นหรือว่าทิฏฐิ ของคนทั่วๆไปที่เขาเต็มไปด้วยความไม่รู้นะเราเองก็ไม่รู้มาเช่นเดียวกันแต่เราเริ่มรู้ขึ้นมาบ้างแล้ว เลยปรับตัวปรับมุมมองปรับใจรวมถึงปรับ พฤติกรรมของเราในแต่ละวันด้วยนะให้พอเหมาะพอสมกับ ความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เพราะสิ่งที่โลกเนี้ยต้องการต้องบอกว่าต้องการคุณลักษณะ ของผู้ที่เป็นชาวพุทธเป็นพุทธะหรือเป็นผู้รู้หรือมีปัญญานี่แหละคือเข้าใจ เข้าใจโลกในอย่างถ่องแท้เลยเข้าใจตัวเราเอง เข้าใจบุคคลอื่นรวมถึงเข้าใจสภาพสภาพสังคมที่เกิดขึ้นโดยรวมด้วยแล้วกันนะนะแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนอันนี้คือลักษณะของชาวพุทธไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ทำลายเศรษฐกิจ รวมถึงดูแลโลกนี้ได้อย่างดีเลยนะซึ่ง คุณลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ในยุคนี้ต้องการกันแล้วก็เรื่องของการฝึกสมาธิเนี่ยฝั่งตะวันตกตอนนี้นั่งกันเยอะเลยนะ อนิจจาประเทศแถวๆนี้เจอคนไปโอ้โห นั่งสมาธิอะไรกันก็บอกงมงายเอ่ยอะไรเอ่ยเด็กๆเข้าไปฝึกสมาธิกันในโรงเรียนบางคนถ้าบุญเก่ายังพอมีอยู่ก็สอนตัวเองพอได้แต่ถ้าเกิดบุญเก่าในตัวเนี่ยมีแบบครึ่งๆกลางๆนะปริ่มๆอยู่แบบเนี้ย ก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรซึ่งต้องช่วยกัน ทำหน้าที่ให้ภาพ ที่ถูกต้องกับคนเราด้วยแล้วกันเพราะในความเป็นจริงเนี่ยทิฏฐิเนี่ยหรือความเห็นมีความแตกต่างกันก็จริงแต่ มนุษย์มีลักษณะร่วมอยู่ก็เช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ล้วนปรารถนาความสุขหรือว่าขอให้ทุกข์น้อยลงไปเนี่ยนะทุกข์ในแต่ละวันเราเองทราบดี ว่ามีอะไรอยู่บ้างเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเจอของพวกนี้มาก่อน เลยเอาเรื่องที่พระองค์เองเนี่ยไปประสบ พบมาข้ามภพข้ามชาติเนี่ยนะท่านระลึกชาติปื๊ดไปแบบ ไม่จำกัดเลยจนรู้จนเห็นที่มาที่ไปของตัวของพระองค์เองนี่ชัดมาก สุดท้ายก็เลยมาสรุปว่า มนุษย์มีลักษณะร่วมกันก็คือในตัวของอริยสัจสี่นั่นแหละก็คือว่ามีทุกข์เหมือนกัน แล้วก็เพราะความอยาก ทำให้เกิด ทุกข์แต่ก็สามารถที่จะดับได้นะ ทุกข์พวกนี้โดยที่ว่าเราดับไม่เหลือเยื่อใยไม่ต้องไปสนใจใยดีกับมันสุดท้ายมาก็มีแนวทางที่สามารถจะทำให้ พ้นจากสภาวะ ทุกข์นี้ไปได้และอย่างที่บอกไปเมื่อกี้สิ่งที่พระองค์ทรงเจอโดยเฉพาะทางรอดที่ว่าจะให้พ้นจากสภาวะทุกข์ของตัวเองไปได้นั้นเนี่ย ทางปลอดภัยที่ไม่ใช่ว่าแค่ว่าปลอดภัยในชีวิตการทำงานเนี่ยนะคนเราจ้องบางทีเจอเหตุการณ์อะไรแบบ คือไม่อยากจะให้มีแบบนั้นก่อนถึงจะได้คิดนะอย่างเช่นว่าวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติเนี่ยวันนี้สิบพฤษภาคม ต้องรอให้ไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาแล้วคนก็ตายกันเยอะเลยจนได้คิดไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นแต่เราเองเป็นพุทธะ เป็นคนที่จะศึกษาเพื่อให้เกิดปัญญา จะได้มาเป็นผู้รู้เราสังเกต ทุกๆเรื่องทั้งตัวเราเอง สังเกตอารมณ์ของพวกเรารวมถึงสังเกตอารมณ์ของคนอื่นด้วย รวมถึงสภาวะความเป็นไปของโลกไม่ต้องรอให้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น แต่ให้เราจับ มุมมองจับแง่คิดของเรื่องราวต่างๆให้ได้ถ้าใครทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำเป็นปกติเนี่ย เราเองจะได้สร้างความเขาเรียกว่า มีความตระหนักรู้ในเกี่ยวกับความเป็นไปของตัวเองในสังคมนี้ได้ ดังนั้นความปลอดภัยของมนุษย์ขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละว่า เรามีความตระหนักรู้กันมากแค่ไหนถ้าฟังรายการตรงนี้กับหลวงพี่ทุกๆวันเนี่ยนะหลวงพี่เชื่อว่าความตระหนักรู้จะมีเพิ่มขึ้นทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้เพราะหลวงพี่เองก็ตระหนักรู้เพิ่มขึ้นนะนะมานั่งพูดอยู่ตรงนี้ก็ได้ศึกษา ไปด้วยได้สรุปไปด้วยได้ไปอ่านดูว่าเอ๊ะในพระชาติก่อนๆก่อนที่จะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยเอ๊ะ พระองค์ทรง เดินมาแบบไหนเลยได้เข้าใจ เลยสอนตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยนะรวมถึงบางครั้งบางทีเนี่ยมีถึงได้บอกกล่าวถึงความผิดพลั้งพลาดของตัวพระองค์เองด้วยเนี่ย นี่คือยอดครูจริงๆที่เอามาสอนให้พวกเราได้รู้ได้เห็นความเป็นไป วันนี้ก็เลยยกเอา ชาดกนะเคยบอกให้พวกเราไปแล้วว่าชาดกเป็นเรื่อง ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ยัง มีเรียกว่ามีกิเลสอยู่นะแต่ในขณะนั้นก็สอนตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันแต่พระชาตินี้ที่จะยกขึ้นมาในวันนี้เป็นพระชาติในสมัยที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพญานาคนะ เป็นเดรัจฉานก็จริงแต่ว่าเป็นเดรัจฉานแบบไฮคลาสมีบุญ มีฤทธิ์มีอะไรแบบนี้เพราะบุญเก่าทำมาเยอะมากแต่ว่ากรรมเก่าก็ทำมาพอได้เหมือนกันก็เลยแม้จะมีฤทธิ์แต่ก็กลายมาเป็นสภาวะแห่งความเป็นเดรัจฉานหรือเป็นพญานาค ก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันนะว่า สภาวะแห่งความเป็นพญานาคนั้นในตอนนั้น นาคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาตินั้นน่ะ พระองค์ทรงยก เรื่องอะไร เป็นหลักใหญ่ใจความแห่งความสำคัญใน ในการรักษาตน เราเองคงพอรู้จักพญานาคเนาะซึ่งต้องถือว่าเป็น เรียกว่าคู่กับโซนเนี้ย บ้านแถวๆบ้านเรานี่แหละสุวรรณภูมิก็นับถือพญานาคกันทุกประเทศเลยนะ ทุกประเทศเลยโดยเฉพาะประเทศที่ว่ามีฝั่งติดกับ แม่น้ำโขงก็ถือว่านับถือพญานาคกัน เยอะอยู่พอสมควรในโซนนี้แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วโลกแล้วก็เข้าใจว่านับถือในเรื่องของพญานาคแม้การ์ตูนของบริษัทดิสนีย์เนี่ยนะก็ยังเอาเรื่องราวของพญานาคในความเชื่อของคนแถวนี้ไปทำเลย โดยมีเขาเรียกว่าหัวหน้าทีมเนี่ยเป็นคนไทยนะแล้วก็ทำงานร่วมกับคนเวียดนามแต่แถวนี้แหละคนโซนบ้านเราแล้วก็ทำเล่าเกี่ยวกับ เรื่องราวของพญานาคแต่ว่าเขาเล่าไปเป็นมังกรเนี่ยนะเพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ยจะเข้าใจในลักษณะแบบนั้นงูใหญ่ที่อาศัยอยู่ในน้ำก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นการแบ่งปันและก็แชร์ ความเชื่อมุมมองหนึ่งของมนุษย์ออกไปให้ฟังในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นพญานาคในตอนนั้นเนี่ยนะ เอ่อพระองค์ทรง ถืออะไรเป็นหลักหลักบางคนคงจะเคยคุ้นเคยกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วคือในพระชาตินั้นพระองค์ทรงถือศีลเป็นเรื่องใหญ่ใจความเลยแม้พญานาคจะมีฤทธิ์นะทำร้ายทำลายคนนั้นคนนี้ก็ได้แต่ว่า ทรงถือศีลขึ้นมาได้นะแล้วก็เอาศีลนั้นเป็นตัวหลักแรงจริงๆก็เป็นธรรมดานะนี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราเองก็จำเป็นจะต้องมาทำความเข้าใจเช่นเดียวกันว่ามันก็มีแบบนี้แหละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาชีวิตของมนุษย์เป็นสิ่งที่เราเองจำเป็นจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กรอบต่างๆเหล่านี้กันไปแม้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะเรื่องราวมันมีเยอะแยะมากมายแหละ ไฟดับนี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราไปร้อนกับมันก็แย่อันนี้เราเฉยๆกับมันแล้วเราก็แก้ไข ไปได้นั่นก็คือแนวทางของความเป็น มนุษย์เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่าในสมัยที่พระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพญานาคในชาตินั้นเนี่ย พระองค์ทรงรักษาศีลประมาณไหนเลยที่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่มากเนี่ย คือไม่ยอมแม้จะมีฤทธิ์ ก็ไม่ยอมใช้ฤทธิ์นั้นไปทำร้ายผู้อื่นเพราะพญานาคตอนนั้นรักษาศีลนะนะเดี๋ยวลองมาฟังดูแล้วกันว่าพระองค์ทรงสรุปคำสอนในตอนนั้นว่าอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ว่า ได้ยินว่าศีลเป็นสิ่งที่ดีงาม ศีลเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในโลกดูเถิด นาคที่พิษร้ายแรงยังไม่เบียดเบียนใครเห็นไหมเอ่ยมีพิษร้ายขนาดนั้นก็ไม่เบียดเบียนใครเพราะสำนึกอยู่ว่าตนมีศีลเนื่องจากได้ยินว่าศีลเป็นสิ่งที่ดีงามเห็นไหมเอ่ย รักษาศีลเพราะแค่รู้ว่าศีลเป็นสิ่งที่ดีงาม เราเองเนี่ยรักษาศีลกันดีอยู่แล้วนะดังนั้นก็ไม่ห่วงในส่วนตรงนี้แต่คนทั่วๆไปในโลกเขาไม่ค่อยทราบกันเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจากนั้นเสร็จพระองค์ทรงขยายความว่ายังไงต่อ เราจักสมาทานศีลที่บัณฑิตรับรองว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยในโลกเห็นไหมเอ่ย ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลอดภัยทำให้ชีวิตของคนที่ถือเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลอดภัยซึ่งเป็นเหตุให้ผู้มีศีลได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ประพฤติข้อปฏิบัติของพระอริยะเห็นไหมเอ่ย สิ่งที่เราต้องรักษาสิ่งที่เราต้องฝึกนี้คือศีลเนี่ยควบคุมกาย กับ วาจาของเราเอง นี่คือแนวทางที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนให้พวกเราได้รู้ได้ทราบกันเอาไว้ตรงนี้นะดังนั้นเรียนรู้กันไว้เถอะเพราะศีลเนี่ยหลวงพ่อรัตตะท่านเคยสอนว่าตอนสมัยที่ท่านยังไม่ได้บวชก่อนที่จะบวชเนี่ยนะ จะออกบ้านบางทีไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ท่านก็อาศัยอาราธนากับพระเครื่องที่ห้อยคอนั่นแหละว่า วันนี้จะตั้งใจรักษาศีลห้านะแล้วก็อาศัยตรงนั้นแหละเป็นเกราะ ศีลเป็นเกราะเพราะตรงนี้แหละเพราะสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเราศีลจะทำให้เราเองควบคุม กายกับวาจานะนี่เป็นเบื้องต้นแล้วก็ถือว่าเป็นข้อปฏิบัติของพระอริยะผู้ใดรักษาศีล ได้รับขนานนามว่าเป็นผู้ประพฤติข้อปฏิบัติของพระอริยะอย่างพวกเรานี่แหละเราทำตามนี้แล้วยังไงต่อศีลเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในโลกดูเถิด นาคที่พิษร้ายแรงยังไม่เบียดเบียนใครๆเพราะสำนึกอยู่ว่าตนมีศีลนะนะเราเองก็บอกตัวเองเอาไว้บ่อยๆด้วยก็แล้วกันว่า เราเองก็มีศีล เราเองตั้งใจจะรักษาศีลแม้จะเดินอยู่ในโลกใบนี้ที่ต้องบอกว่า มีความเสี่ยงกันอยู่ในทุกๆอนุวินาทีเนี่ยนะแต่ ด้วยความเรียกว่าระมัดระวังในการเลือกที่จะเดินความปลอดภัยในตัวของเราก็เลยมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยการศึกษาพระสัมมาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เราเองจำเป็นจะต้องเรียนรู้เพราะนั่นคือตัวอย่าง ที่เราจะต้องเดินตาม แต่ในช่วงหลังมาเนี่ยคนไม่ค่อยได้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันมากนักและมักจะมองว่า บางคนบางท่านหรือว่าบางหมู่บางคณะเนี่ย เข้ามาวัดเพื่อที่ว่าอาจจะเข้ามาโดยหลักการที่ถูกต้องนะคือหวัง ว่าจะหาที่พึ่งที่อยู่ในวัดนั่นแหละเพราะปู่ย่าตายาย ทำมาแต่ตัวเองเข้าไปหาที่พึ่งอย่างไม่ถูกวิธี ไปไหว้ไปกราบไป บางทีไปถึงกระทั่งขอหวยในวัดอะไรแบบนี้นะก็มีถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหมไม่ใช่เรื่องแปลกทำไมถึงพูดแบบนี้ เราคงคุ้นอยู่กับ สิงคาลกะมานพเนาะพูดชื่อนี้ขึ้นมาบ่อยเพราะว่าเป็นพระสูตรที่ต้องถือว่า นั้นเป็นลักษณะที่ที่บอกไว้ชัดมากว่าพ่อแม่นะ พ่อแม่นี่เป็นพระอริยบุคคลเนี่ย เป็นพระโสดาบันแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถ ที่จะนำพาบุตรของตัวเองเนี่ย เข้ามาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้ได้แต่ ให้เชื้อไว้ แต่แค่ให้เชื้อไว้นี่ก็ดีมากแล้วนะถามว่าทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะ พอโตขึ้นมา เจอปัญหาชีวิต หาทางออก ไม่ได้แล้วทำยังไงเอ่ยพอหาทางออกไม่ได้ก็เลย ไปพยายามที่จะหาที่พึ่งอื่นๆน่ะนู่นนั่นนี่ทำตามที่คนอื่นเขาเขาหากัน สุดท้ายมามาเจอเจอใครเอ่ยเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีใจเพราะถือว่านั่นเป็นอาจารย์ของพ่อและแม่ตัวเองก็เลยไปปรึกษาไปขอ ทราบว่าเอ๊ะยังไงถึงจะ เอ่อ เอาตัวรอดได้นะจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยให้หลักเอาไว้ซึ่งหลักตรงนี้ก็เข้ากับวันนี้พอดีนะที่ว่าเป็นวัน แห่งความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติถามว่าทำไมเอ่ย เมื่อไหร่ ที่มีคนต้องถือว่า ดูเบาไปนิดหนึ่งในงานของตัวเองเนี่ยความรับผิดชอบไม่ถึง ความผิดพลาดก็อาจจะเกิดรวมถึงมีความประมาทในการดำรงชีวิตด้วยเนี่ยนะอะไรหลายๆอย่างมันมาประกอบกัน พลาดพลาดเสร็จปุ๊บจบเลยชีวิตความรับผิดชอบไม่มี แต่ บทธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนให้กับมานพนั้นในวันนั้นนะนะสอนข้างทางเลยเนี่ย สอนให้เขาได้รู้จักความรับผิดชอบ เริ่มต้นตั้งแต่ให้เขาได้รู้จักรักษาศีล เริ่มต้นตั้งแต่ให้เขาได้รู้จักรักษาทรัพย์ของตัวเอง เริ่มต้นจากการที่ว่าให้เขาไม่มีอคติหรืออะไรเลือกคบเพื่อนให้ดีรวมถึง รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองในฐานะแห่ง แล้วแต่ว่าทำหน้าที่นั้นอยู่กับใครเป็นลูก เป็นลูกศิษย์ เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นใครหลายๆคนเนี่ยนะ <laughs> ก็ เนี่ยนะมันก็ต้องปรับกันไปแบบนี้แหละไฟดับกันขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้แหละ ชีวิตมันก็แบบเนี้ยเนาะดังนั้นเราเองเดินอยู่ในเส้นทางตรงนี้ก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะว่านอกจากว่าในเรื่องของศีลแล้วเรื่องอื่นที่เราเองควรที่ต้องมาระมัดระวังกันเนี่ยมีเรื่องอะไรยังไงเพิ่มเติมอีก อันนี้ก็เป็นอุทานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะว่า ท่านทั้งหลายจงเห็นความเกลียดคร้านเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่จงเห็นความเพียรเป็นสิ่งที่ปลอดภัยเห็นไหมเอ่ยเฉพาะว่าหน้าที่ของเราเนี่ยในแต่ละแบบเราก็ต้องทำให้ปลอดภัยจงบำเพ็ญเพียรเถิดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่ใช่แค่นี้นะนอกจาก ความบำเพ็ญเพียรแล้วยังมีอย่างอื่นอีกที่ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรา ท่านทั้งหลายจงเห็นการวิวาทเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่จงเห็นการไม่วิวาทกันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยจงสมัครสมานสามัคคีกันพูดจาไพเราะกันเถิด นี้เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไอ้ตรงนี้บอกให้เราได้รู้ว่า เราเป็น มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะดังนั้นก็ตรงนี้อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเองจำเป็นจะต้องศึกษาเพราะมนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะนะดังนั้นก็เป็นเส้นทางที่เราต้องมีแล้วก็ข้อสุดท้าย ท่านทั้งหลายจงเห็นความประมาท เป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่จงเห็นความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ปลอดภัยจงเจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเถิดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากพวกเราในวันนี้นะดังนั้นก็ฝึกใจกันไปสั่งสมบุญสร้างบารมีดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิดเพราะตรงนี้จะทำให้ชีวิตของพวกเราปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะสร้างบารมีรวมถึงความดีต่างๆเนี่ยเพิ่มพูนมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้เนาะขนาดไฟดับหลายรอบแล้วก็ยังอุตส่าห์อยู่รอกันอยู่ตรงนี้ก็พรุ่งนี้ ยังเหมือนเดิมนะสองทุ่มโดยประมาณก็จะเอาธรรมะรวมถึงเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟัง เพิ่มเติมด้วยแล้วกันรักษาสุขภาพกันด้วยอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้อย่างไรดูแลร่างกายของพวกเราให้ดีแล้วก็ทำความดีกันต่อไปเพราะความดีนั้นชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างตั้งใจรับพรกันเนาะ ด้วยบุญกุศลที่พวกเราได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ตามเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ ดำรงชีพอยู่ด้วยความไม่ประมาท รักษากายวาจาใจของเราให้อยู่กับเนื้อกับตัว เป็นกายวาใจที่แจ่มใสเบิกบาน ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตมีแต่ความปลอดภัยยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอให้พวกเราทุกท่านมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกหลายมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญหยิบจับอะไรก็ขอเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรสำเร็จทุกสิ่ง มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอายุขัยยืนยาวอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างความดี แล้วเมื่อไหร่ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในด้วยโดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนบุญที่ทำไว้ดีแล้ววันนี้เนาะ น้อมถวายแด่มหาปูชนียาจารย์ ถวายแด่หลวงพ่อธรรมชโย รวมถึงแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะ คืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับอยู่ในอู่ทะเลบุญ พรุ่งนี้เช้าตื่นอยู่ในอู่ทะเลบุญ แล้วก็พบกันสองทุ่มโดยประมาณสำหรับคืนนี้ ขอเจริญพร